มือยังกันที
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง แฟนหมอลำลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสุขุสุขคนครับ
ไปไปอีก
แล้วก็
ทักทายพี่น้องในคลิปนี้ครับ
บอม
บรรยากาศอยู่บริเวณ
บอม บอมก่อนไหน
สำนักงานบ้านพักของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
ลำเพลินนั่นแหละแกมีก่อนของแกอยู่ บ่ได้เกิน
บรรยากาศในตอนนี้ครับ ทีมงาน
ตอนเข้าว่ากันมาเนี่ย
ลูกๆศิลปินนักแสดงกำลังมาร่วมตัวกันนะครับ
เข้า
เขาเป็นแรงใจ แต่เราบ่ให้เทียบ
จัดสคริปต์รำเรื่องไหมครับ
แต่เราบ่ให้เทียบ มันมีผู้เตยอยู่ค่ะผู้ใดนอนเตย
ฮอตจี้ก่อนละ
ไม่อันนี้
อันนี้เข้าแล้วครับ เข้าก่อนที่หนึ่ง
ก่อนที่หนึ่งชื่อ
เปีย
เพลง
ขอเป็นแรงใจ
อ่าเดี๋ยวมันเขาบอก เดี๋ยวเอาแม่ยิ่งซ่อนกันเลยบ่
สลับกันได้
เปียให้หรือยังไง
สลับสลับก็ได้
ความมันสี่คนพอดี
ไม่สลับก็ได้หรอกเอามาต่อกันก็ได้
นั่นแหมอันต่อกัน
ต่อมาเลย
แม่ยิ่งต่อเลยแหม
ต่อมาเลย
ใต้ของถ่ายอีกสองคนสองก่อนนะ
ก็อ่าไฮ
ไฮก็เอาไอ้ นั่นล่ะ แต่แต่เจ้าสู้เขาสิอันบ่ต้องเกินไอ้ แสงตะเวนจ้าคือเดินก่อนเลย
สองมาที่สอง จังหวะเดียวกันปะ
เออ
เป็นไงพี่ไปฉากแรก
ฉากแรกได้แล้วครับฉากแรก อ่าก็จะมีพี่ข้าวเจ้า แล้วก็มีพี่เปีย ไฮบอม
อืม
แล้วก็กรอ่าฉากออกก็จะเป็น อยากเป็นเคยลาวพี่ข้าวเจ้าวอนพ่อพลันชัยพี่เปีย หัวลำโพงน้องไฮทักษะเสริมสวยน้องบอม แล้วก็ฉากเข้าก็จะเป็นขอเป็นแรงใจน้องเปียครับ แล้วก็เพลงที่สองหมอชิดสองน้องไฮ แล้วก็ขอกอดหยอดเหรียญน้องบอม แล้วก็ลงฮักเมียเขาข้าวเจ้า
อืม เอาโอเคฉากแรกผ่านฉากสองมา
ฉากที่สองครับตัวโกง
ให้พี่บัตรเกิด
ไปล่ะ
ให้พี่บัตรเกิดหรอ
อาบัสอาบัสเกิด
ให้บัตรเกิดหรอ
เอามา
มาแท้ตัว
แท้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 
ฉากสองเป็นบาส
ว่าบัตรบัตรจะเกินจะเกิน
ตอนนั้นน่ะ
บัตรกันอยู่ให้พี่บัตรเกิดหรอ
เจ้าพ่อพระล้านใช่อีกดิ
เอาข้ามไปเอาเพลงที่สองมา เพลงที่สองคือใคร
ก็
สองตั้น
ก็จะ พี่ตั้นพี่ตั้น
เพื่อน
มี
เพื่อน
มีมี
มีปิดไทย
มีปิดท้าย
ใช่ เพื่อนบางสาวคู่
เอสาวคู่ไป
มาแล้วก็เรียนได้แล้ว มีเพลงอะไรลูก
เรียนบ่จบป หกจักเที่ย เรียนฮอดแต่ป สี่อยู่นี่
เจ้าพี่ไอ้ให้เด้อมื้อนี้ ไอ้ให้เดี๋ยวอมหัวลำโพงเลยจะไปนอนอยู่หมอคิดพุ่นเขาไปน้ำรถอย่างเดียวเลยมื้อนี้
เอาฉากเข้าทีนี้
ผมไป
ผมแล้วสามก่อนนั่นแหละ
พี่ตั้น
สองสามสี่
ทักไปหาบัตรมา
อ่ะก่อนมันบ่
ทักไปหาบัตรใช่
อ่ะไปอ่ะว่ากันไอ้สักไอ้ขาตอนเข่าเร็ว
เอามาเข้ามา
เอ่อตอนเข้าอันเก่าก็จะเป็น น้ำตาหล่นบนเถียงนา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
แล้วก็
มีให้มีให้มีเกินเข้าก็ได้
น้ำตาหยดรถไฟผูกแขน ฟ้าไกลดิน มักเมียเขา แล้วก็เถียงนาน้อย
อันเก่าไหม
อันเก่าครับ
เกินก้อนแรกก้อนไหน
ก่อนแรกจะเป็นเมเกินครับ น้ำตาอยู่บนเถียงนา
เล่นเป็นลมมันเนี่ย
ฮะ
เอามา
เออเป็นลม
อืม
ครับครับผมได้ได้ได้
พวกนั้นก็เอาเมียนเก่า
โอเค
เอาเมเก่า
อืม
แต่ตัดแต่ปลาไม่ออกก็จะเป็นบาส
อืม
ใช่โอเคไปเข้าไปเลย
บาสแล้วก็ฟ้าไกลดินก็จะเป็นผมกับคอต
ไปไปอันนี้นี่
แล้วก็จะเป็นเอ่อมักเมียเขาเล็ก
อันนี้นี่อยู่ฉากนี้อยู่ลูก
เล็กอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม
เอาเอาก่อนอื่นได้ไหมก่อนที่มักเมียเขา มันได้อยู่แต่นักดนตรีเรา นิดนึง
เล็กไม่ใส่เล็กเอาเพลงเป็นเพลงอะไรครับอ่าแทนมักเมียเขาไหม
มันขึ้นสามชาแล้วลูก เอาตัวแทนนักดนตรีมาคนหนึ่งก็ได้ เอาคีย์บอร์ดให้ปอไป
ที่บอกให้
Thank you.
พี่ตั้งเพลงเดิมเนาะเสียงน้อย
เสียงน้อย
มือมองฟ้าน่ะบ่เห็นบ่มือมองฟ้าหมุน
อ่าจานดำจานดำจานด
อันนั้นเพลงที่สองคอยฟิกไว้ เอาคำไปฉากสามโอเค
เออเหลือโบ๊ท
มองฟ้า
แม่เหลือโบ๊ทดิ
มันจะได้ไหม
ตีบบักคัก
ไม่แต่หรือโบททำไมไม่แต่หรือโบทก็โบทมันเป็นจังหวะอะไร
เอาเอาโบ๊ทกับเล็กลองด้วยกันไหมเต้พี่เบียร์
ฉากสามเนาะ
เพชร
ยามกินเหล้าเมาจนตาลายหรือเปล่า
ตัวเล็ก
เต้ก็มา
เต้ครับ เอา
เต้จะเป็นชมรมแท็กซี่แล้วก็มักเมียเขาพี่กรณ์
อยู่ไกล
เปลี่ยนไหมเอาก้อนไหนลูก
เอาอีเขียวซับ
ก้อนได้เบิด
เอาอีเขียวมาขายเนี่ยไม่ได้ฟังโดนเลย
เขียวเวอร์ชันใหม่บ่
แต่แล้วมีเขียวก็ทันมาอยู่บ่ลูก
แล้วก็ฟุก
มวนเด้บ่ได้ฟังดูเลยนี่เขียว
ฟุกพี่เบียร์
เกินได้บ่
มาเขียวเอ้ยน่ะ
เอาเขียวเอ้ยมา
เออนั่นน่ะ
ใส่ก่อนแรกเลย เกิน
เขียว
ของพี่เต้เออ
แต่ว่าต้องเวอร์ชันใหม่เด้เวอร์ชันมันน่ะ
ไม่ทันได้ก็ได้กับครับเอาเลยลูก
ที่เล่น
อืมฟังเอาลูกบ่นี่เต้ซะอย่าง ไม่ได้ว่าจะมาอยากฟังเลย
อ่ะมาก่อนที่สองใคร
พี่เบียร์ฟุกตัวเล็ก
ก็ลงให้ ปกตินั่นแหละ หม้ออีแดง พี่ฟุกอีกกับมักสาวคู่นั่นอันยังก่อน คู่ครับคู่คาน
ทูรูแก้มเลยแค่ทูรูฮักสาวคู่
นั่นแหละ
ฮักเสาคู
ทูรูเลยแก้มเอ้ยทูรูเลย
ฮักเสาคูกับมักเสาคูที่คนละ
คนละอันฮักก็ส่วนฮักมักก็ส่วนมัก มักสาวคู่ของพี่ตั้น
จำไว้เด้อภาษาอีสานวันละคำฮักกับมัก
ของพี่ตั้นของพี่ตั้นเดี๋ยวนูวงเล็บไปเลยโอเอ
มันคนละคำดิฮักกับมัก
ฮักกับมักคนละอันเดี๋ยวน้องฮักหูกับม่อมาเนาะพอ
รักรักกับชอบ
รักก็แปลว่าชอบ
หูจักดีเนาะเจ้าเนาะ
ฮักก็แปลว่าใช่
นั่น เออ เอา ว่า มาก่อนเท่า
แล้วตอนเข้า เอา
เข้ามาเอาเมียนเข้ามา
ตอนเข้าก็จะเป็นเอ่อ เกี่ยวข้าวคอยนาง ติดรอพศรัก เหงาใจในต่างแดน
อันนี้เลยเหรอ
เอ่อเล่ากลมสุดท้าย
ใครบ้างตัวศิลปิน
เอ่อก็จะก็จะมีพี่เต้เพชรนุ่นพาวแล้วก็พี่กรณ์แต่ว่านุ่นพาวตอนนี้ฉากตัดออกไปแล้ว
มันเหลือใคร
ตอนนี้ก็เหลือเต้ อ่าพี่เบียร์เพชร ฟุกตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ก็ก็ได้คนละกรพอดี มันห้ามันห้ามันห้ากร
ฮะ
มันห้ากรห้าคนพอดี
เอาให้จวดไอ้จวดมันเกินเนาะ มันเกินก่อนไอ้จวด ไอ้เบียร์
ก็ไอ้นี่แล้วฝากฟ้าเวลาน้อง
ฝากฟ้าเวลาน้อง เศร้า
ป่วย
ฝากฟ้า
คนกีตาร์นะบทอะไร รู้ปะ
เอาก้อนที่สองไปก่อนอ่ะก้อนแรกเดี๋ยวพี่นะ มันมันเอาตัวศิลปินนะ
ก็จะเป็นติดรพศรักเพชร
ไอทีม
มันกี่ก้อน
อ่า
เอาคนละก้อนกับไอ้ไอ้กับไอ้ตัวเล็ก
มันคนละกร
เพลงอะไรลูก
ใช่ครับคนละกร
ตัวเล็กเพลงอะไร เป็นทำนองอะไรลูก สามชาติเลย
จีบสาวนะฮัน
ยังไม่มี
ได้บ่จีบสาวนะฮันเนาะ
สโลแล้วก็เร็วแล้วก็สโล
ได้เนาะ ไอ้มาไปลูก เอาจีบสาวนะฮัน
เอาเอาพี่ตัวเล็กก่อนเนาะ
ก่อนที่ก่อนที่สามก็ได้ก่อนที่สองสองสาม
สองสาม
ก่อนก่อนที่สองก็จะเป็นเพชร อันเก่า
แล้วก็สลับกันได้ลูก
จีบสาวนะฮันก่อนที่สอง ติดล้อก่อนที่สามน้องนั่นโจโจ เอาเป็นก้อนที่สี่นะเอาโจโจ้พี่เหลือใคร
เหลือฟุก
เหลือฟุก
กับ
ฟุกกับเต้
จริงแล้วมันอยู่ว่าจะเอาเอ่อยังขอเกี่ยวขอค่อยนั่งกับยังขอจะเอานะไหม เสียงแค่ไหนกับมันมันมันไหมของแก
เป่าแคนเกี้ยวสาว
เป่าแคนเจียวสาวพี่เต้เพลงอะไรอ่ะ ก็เป่าแคนเจียวสาวพี่เต้ก็ร้องอยู่ไม่ใช่เหรอ
สลับกันให้เปลี่ยนจากผู้อื่นพ่อให้พี่เตมาลองมัน
ต้องให้ฟุกร้องเปลี่ยนเข้ากับนางฟุกก็ร้องได้
บ่แม่นคือต้องเปลี่ยนจากหน้าเวทีช่วงโชว์มาในช่วงลำให้เปลี่ยนเป็นผู้อื่นร้องนะมันมันร้องได้น้ำกันเบิดที่เราสามใบนี่ เอาไหม เอา เอาอันนี้ก่อนที่ที่ฟุกร้องไหม จังหวะเร็วๆไหม
เมื่อกี้พี่ฟุกร้อง เร็วๆฟุกฟุกเร็วๆลองฟุกร้องเพลงอะไร
น้ำตาเมียซาอุยังก่อนยังก่อน
รักที่อู่รถ
นั่นล่ะบ่อันยังก่อน เมียป้า
ภาษาอู อันนี้ตาเกิดมาภาษาสม
สุเทียผู้ใดร้อง โตเป็นบ่หน้าเวที
พี่เต้ร้องอ่ะ
เต้ร้องว่าช่วงหน้าเวที
ตอนคอนเสิร์ต
ตอนคอนเสิร์ตเนาะเออเอาฟุกร้องมาเมียป้าภาษาอุ เต้ร้องปอแคนเกี่ยวกับสาว
เอาเต้ปิดนะครับ
เต้ปิด
เต้ปอแค่ลูก ปอแค่เกี่ยวแม่กบลูก
ก่อนแรกกติกไว้ก่อน อ่าโอเคจากสามจบ จากสี่มามัน
จากสี่
นี่ครับนี่คือวิธีการจัดสคริปต์เรื่องฉากเรื่องเพลง นะครับมานี่จานใหญ่ก็ มาควบคุม นะครับในไลน์นี้ อี พี นี้นะครับลำเรื่องใหม่พี่น้อง พี่น้องติดตามเด้อฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามา
เอ่อ
ซอยเชียร์ซอยสนับสนุน
ฉากสี่อันเก่ามันก็จะเป็น
มาเบิ่งความเข้มข้นมาเบิ่งบรรยากาศ
ใช่
นะครับในการแสดง นะครับลำเรื่องนี้ จะมีดีจังใดครับ
ก่อนเลย
ก็จะมี
ก่อนนั่นก็ได้
กับพี่บัส
พี่น้องฝาก
มี
กำลังใจครับ
ปกติมันเป็นสามกร
นะครับสำหรับ ไลฟ์นี้หรือคิวนี้ครับในวันที่เก้าพรุ่งนี้นะครับ
แต่ตอนนี้พวกเขาแค่สอง
เดือนธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าบ้านดันตำบลสังปีอำเภอ
ก็ต้องเป็น
ราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษครับลำเรื่องใหม่ครับเจอกันแน่นอน งานหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับซอยเชียร์ซอยสนับสนุนซอยติดตาม
ไม่เอาอะไร
มาทางกลุ่มได้เลย
ลำเพลิน
สุราพาติ
สำหรับคลิปนี้กับคงเสียวส
ต้องถามนี่เหรอครับผมมีสองวัน
เอา
จังหวัดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาบ้านเกิดเราเม
ไม่เกิน
ไม่เกิน
จากสี่เราไม่เกินเรา
ก่อนไปเลยลำเพลินว่างั้น
จากสี่จากจากสี่ไปเราเริ่มโจ้แล้วไม่ต้อง
ไม่อ่านั่นแหละเริ่มจากซี่เราเบิร์ดซิดแล้ว
เราไหลอย่างเดียวเลย
จวด
ก็เอาเอาเมย์ก่อนเนาะ
เมย์ก็ได้พี่บัสก็ได้ใครก็ได้จากสี่ไหลไปเลย
ขอบคุณครับ